วันนี้ผมเอาเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทอง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำออกปีพ.ศ. 2513 จังหวัดบุรีรัมย์นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลาง ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบเนี้ยส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวา บริเวณตรงเส้นลวดตัวสอสลานะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมติดกับขอบลวดด้านในนะเป็นเส้นลวดบางนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดนะครับผมตรงจีวรมุมตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปนะครับผมแตกออกมาจากเส้นลวดไม้หันอากาศลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 2 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดไม้หันอากาศกับเส้นลวดจีวรเนี่ยเขาจะชิดกันลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเส้นแตกเป็นแนวเฉียงนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงด้านบนนะครับผมตรงเส้นลวดสังกติมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดสังกตินะครับผมมุมด้านบนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะเป็นแนวนอนเด่นชัดขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 3 ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงใบหูท่านนะครับผมมุมฝั่งขวา บริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเป็นแนวเฉียงคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ ถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเห็นไหมครับผมบริเวณตรงใบหูด้านบนเนี่ยตรงเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นลวดแนวเฉียงนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงใบหูท่านนะครับผมมุมฝั่งซ้าย บริเวณตรงเส้นลวดใบหูองค์พระเนี่ยด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเป็นแฉกนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมบริเวณตรงใบหูเนี่ยด้านในเนี่ยตรงปลายเส้นลวดด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแฉกลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะ ตรงใบหน้าองค์พระกันนะครับผมบริเวณนะครับผมใบหน้าองค์พระเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมอยู่ด้านในนะเป็นเส้นลวดยาวคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแฉกลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกหนาๆนะครับผมเป็นปลายแหลมนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระมุมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายเนี่ยด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเชื่อมติดกันนะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับยาวนะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเส้นลวดอักขระมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยตรงหัวเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมบางๆนะเฉียงลงมาเล็กน้อยนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมลักษณะแบบนี้เลยนะจะเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านข้างกัน บริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่าอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งขวานะลักษณะการตัดเนี่ยความหนาของเหรียญเนี่ยความหนาเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ